วันนี้เรามาสวดพระคาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงอุทัยธานี ระดับแรกเราต้องนึกถึงพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ มีสมเด็จองค์ปฐม มีพระพุทธเจ้ากัสสปะ พระปัจเจกพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และครูบาอาจารย์ทุกๆพระองค์ครับและพรหมและเทวดาทุกๆ เจ้าของพระคาถาเงินล้านทุกๆพระองค์ ถึงพระคาถาเงินล้านถึงจะเห็นผล ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพพิยัคขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม เมเตภาหุอาติ ปุทธามะอาอุนะโมพุทธายะ วิระทะโย วิรังโคนายัง วิรายังตาวิรังทาสี วิรังทาสาวิรังอิทิโย พุทธาสามานีมามะพุทธาสาสวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพพิยัคขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม เมเตภาหุอาติ ปุทธามะอาอุนะโมพุทธายะ วิระทะโย วิรังโคนายัง วิรายังตาวิรังทาสี วิรังทาสาวิรังอิทิโย พุทธาสมานีมามะพุทธาสาสวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพพิยคาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม เมเตภาหุอาติ ปุทธามะอาอุนะโมพุทธายะ วิราทายโย วิรังโคนายังวิรายังตาวิรังทาสี วิรังทาสาวิรังอิทิโย พุทธาสามานีมามะพุทธาสาสวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่งพามพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพพิยคาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม เมเตภาหุอาติ ปุทธามะอาอุนะโมพุทธายะ วิราทายโย วิรังโคนายังวิรายังสาวิรังทาสีวิรังทาสาวิรังอิทิโย พุทธาสมานีมามาพุทธาสาสวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่งพามพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพพิยคาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม เมเตพาหุอาติ ปุถามาอาอุนะโมพุทธายะ วิราทายโย วิรังโคนายังวิรายังสาวิรังทาติ วิรังทาสาวิรังอิทิโย พุทธาสมานีมามะพุทธาสาสวาโหม สัมปจิตฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาดือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพพิยคาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม เมเตภาหุอาติ ปุถามาอาอุนะโมพุทธายะ วิราทายโย วิรังโคนายังวิรายังสาวิรังทาติ วิรังทาสา วิรังอิทิโย พุทธาสมานีมามะพุทธาสาสวาโหม สัมปจิตฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพพิยคาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม เมเตภาหุอาติ ปุถามาอาอุนะโมพุทธายะ วิราทายโย วิรังโคนายังวิรายังสาวิรังทาสี วิรังทาสา วิรังอิทิโย พุทธัสสะมานีมามาพุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิเพ่งเพ่งพามพาหาหาลือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพพิยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม เมเตภาโหอาติ พุทธมะอาโอนะโมพุทธายะ วิราทายโย วิรังโคนายังวิรังยังสาวิรังทาสี วิรังทาสาวิรังอิทิโย พุทธัสสะมานีมามาพุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพพิยคาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม เมเตภาหุอาติ ปุทธมะอาโอนะโมพุทธายะ วิราทายโย วิรังโคนายัง วิรายังตาวิรังทาสี วิรังทาสาวิรังอิทิโย พุทธัสสะมานีมามาพุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือรือ สาธุ เมื่อเราสวดเก้าจบเสร็จเรียบร้อย เราก็ ตั้งจิต แผ่ส่วนบุญให้เจ้าของพระคาถาเงินล้าน มีพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ มีบารมีท่านท้าวเวสสุวรรณครูพึ่งหลวงปู่ปาน เป็นเจ้าของพระคาถาหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง และครูบาอาจารย์พรหมและก็เทวดาทุกๆพระองค์ด้วย แล้วก็เจ้าที่เจ้าทาง พ่อแม่ข้าพเจ้า แล้วก็ครูบาอาจารย์ทุกๆพระองค์ แล้วก็แผ่ส่วนบุญ ทำแบบนี้ครับ ลองทำดูสักเดือนหนึ่ง เหมือนเราได้นั่งสวดมนต์ไหว้พระ นั่งทำจิตใจให้สงบ บูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไปด้วย ทำให้จิตใจสงบ เป็นสุข ทำให้คิดสิ่งใดขอให้ทุกท่าน จงลองทำดูกับผมด้วยนะครับ ฝาก ฝากด้วยนะครับ สาธุ สาธุ ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทอง ทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ